Oh, sorry, sorry, sorry. <laughs> It's okay.
Mirni, tukaj svet se gospod. Kaj narobe s
Uh, Trebušek boli.
A trebušek?
Ja.
Koliko pa zdaj stara?
Uh, osem.
A osem.
Mhm.
Prosim? Ja, gužva je, ja. Ja, ja.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยามค่ำคืนตอนนี้กุสายอยู่หน้าห้อง Emergency หรือว่าห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลมาริบอเนาะค่ะ สาเหตุก็คือว่าน้องเปียจะบัวชมพู่นางเจ็บท้อง เจ็บตั้งแต่วันศุกร์แล้ว เจ็บมาเป็นพักๆ เจ็บแล้วก็หาย แล้วก็มีไข้ แล้วก็เจ็บจุกเสียดมั่ง ก็วันเสาร์ก็เจ็บ แต่ก็หายไป พอทนได้ เมื่อวานก็เป็นอยู่สักพัก แล้วพอถึงมื้อเช้านี่ก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ บ่ได้ไปโรงเรียน บัดทีนี้เฮาก็เลยโทรติดต่อหมอแต่เช้าหมอส่วนตัวโทรไป เขาก็บอกว่าโอเคบ่ทันได้มีคิวเด้อ เดี๋ยวเฮาสิโทรกลับไป เฮาก็ท่ามาท่าจนถึงบ่ายสามพี่น้อง ก็บ่มีสัญญาณใดๆตอบกลับจากคลินิกจากหมอส่วนตัวเลย เงียบปิ๊ด จนบอกพ่อว่าอันบ่ได้แล้วเด้ เฮาต้องโทรเพราะว่าเขาเจ็บ พอกินข้าวแล้วก็เจ็บ เจ็บจนแบบว่านอนอยู่บ่ได้ คือแบบว่าอาการย่างรนน่ะพี่น้อง อือฮึ มันก็หายไปพัก แล้วก็น้องก็ย่างรนกลับไปนอน แล้วก็มื้อนี้นางก็มื้อมื้อนี้นางกินหยังตอนเช้า นางตอนเช้านางกินไอ้แตงกวาไป แล้วก็กินไข่ไปหนึ่งลูก แล้วก็ดื่มนมช็อกโกแลต แล้วพอเที่ยงๆบอกมาม่าฉันอยากกินไอ้ชิปขนมกรุบกรอบมันเนาะ อยากกิน snack ว่าซั่นแม่ก็ไปเอา snack มาให้กินก็กินนิดๆหน่อยๆ แล้วไอ้บัดที่นี่เฮาก็เลยว่าโทรหาหมออีกแม่โทรไปทุกสายบ่มีสายว่างประมาณว่าเอ่อเหมือนเลิกงานเหมือนยกหูออกแล้วหูเป็นตุ๊ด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 จนสิต้องข้อโทรเข้าไปหา call center ที่เป็นศูนย์พยาบาลของมาริบอว่าเฮาต้องการพบแพทย์เด้อว่าซั่นเฮามีปัญหาจั่งซั้นซี้ อัน call center ก็ถามว่าอันจำเป็นสิต้องพบแพทย์บ่สิต้องไอ้ดูอาการบ่เอ้าก็จำเป็นตั่วถ้าว่าซั่นมื้ออื่นได้บ่มื้ออื่นเช้าเอ้า พี่บ้าเนาะก็เลยว่าบ่ได้อาการเขาแย่ว่าซั่นเฮาก็ว่าจั่งซี้ ก็เลยไปได้ ไอ้ หมออยู่ในมาริบอเซ็นเตอร์ ก็ไปได้เวลาห้าโมงพ่อก็พาไปเพราะว่าบอกว่าอยากให้พ่ออยากให้พ่อพาไปว่าแม่ว่าบ่รู้เรื่อง ก็ไปกับพ่อ ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เลยลองโทรไปถามอาการ พ่อบอกว่าพวกฉันสิต้องไปโรงพยาบาลเด้อเดี๋ยวฉันสิไปรับเธอว่าซั่นเธอพร้อมบ่ในสิบนาทีก็เลย มานี่ล่ะจ้ะก็เลยมา บัดที่นี้มาฮอดโรงพยาบาล เขาให้เขาไปแค่ผู้เดียวจ้ะเขาให้เขาไปนำแค่ผู้เดียว ก็คือพ่อเขาไป ตอนนี้แม่ก็ท่าฟังอยู่ข้างนอกก็คือหมอหมอใน center นะบ่สามารถไอ้หมอที่เป็นแบบว่าหมอคลินิกอยู่ใน center นะบ่สามารถวิเคราะห์อาการให้ได้เขาก็ถามว่า แม่นี่มีประจำจำเดือนเทื่อแรกเทื่อใดประมาณนี้พ่อถามก็บอกว่าอายุสิบสองเนาะตอนนี้นางก็แปดขวบมันบ่แต่เด็กน้อยฝรั่งเขาบ่ฮู้ ไอ้เขาก็ถามไปซุ่มๆก็คือถามเก็บข้อมูลรายละเอียดนั่นแหละอืม ก็ตอนนี้รออยู่จ้ะรออยู่ข้างนอก เดี๋ยวสิมาอัปเดตอาการให้ฟังเนาะจ้ะ เนี่ยบรรยากาศ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ทุกคนก็รอบ่มีไผอยากมารอตรงนี้ดอก สองปีที่แล้วข้อยก็มานี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอืม แปดปีที่แล้วก็มาห้องนี้มากับรถอันนี้ล่ะมากับรถอันนี้ ตอนคลอดแล้วก็มาอีกเทื่อนึงอืม สองปีเหตุการณ์อะไรช่างแม่งเหอะผ่านไปแล้ว รอค่ะรอต่อไป ระหว่างที่รอเนาะค่ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา เฮาก็สิพาเบิ่งรอบๆทางหน้าห้องฉุกเฉินนี่พี่น้อง อันนี้คือตู้อะไร ตู้สำหรับสแกน ผลโควิดหรือหยังเนี่ย เขาเอาไว้เฮ็ดหยังฉันบ่เคยมาเทสนี่จักเทื่อ นี่จ้ะพี่น้องเป็นล็อกๆล็อกๆล็อกๆคืออะไรไม่รู้แต่ไม่ได้ใช้งานนะตอนนี้ ไม่ได้ใช้งาน นี่ญาติพี่น้องก็คือ ผู้ใดมาส่งญาติก็คือถ่ายตรงนี้อย่างเดียวเลยพี่น้อง เข้าไปแล้วตอนนี้ประมาณสามสิบนาทีบ่ทันได้ออกมา บ่ทันได้ออกจ้า อันนี้ค่ะบรรยากาศข้างใน อันพยาบาลเวรบุรุษพยาบาลก็มีแต่ผู้หล่อๆดอกหวะ อืม มืด ตึ๊ดตือ ถ้าเป็นโรงพยาบาลบ้านเฮาเนาะ ก็สิต้องมีร้านขายบักส้มอันนี้มีอยู่จ้ะอยู่ทางหน้าก็สิมีร้านก๋วยเตี๋ยวให้นั่งเด้เนาะ อันนี้บ่มีหยังจ้ะ อืม อันนี้ก็บ่มีอิหยังได้แต่รอและรอ